ค่ะมาดูกันต่อเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะข่าวนี้ก็ทำเอาแฟนตลกนะคะตกใจกันหมดเลย
ค่ะ ใช่ จริงค่ะ
ค่ะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างที่ทราบกันนะคะคืออาเป็ดป่วยนะคะ
อืม ค่ะ
คือป่วยโดยไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจแต่ที่รู้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เออ เพราะว่า
รู้เพราะว่าพระท่านหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อท่านทัก
อ๋อ
บอกว่าเนี่ยเจ้าตัวหัวใจจะหยุดเต้นนะ
ค่ะ
อาเป็ดก็เลยเอ๊ะทักแบบนี้
ทำยังไงดี
รีบไปตรวจค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วปรากฏว่าพบว่าเส้นเลือดหัวใจด้านหน้า1เส้นตีบค่ะจึงเข้ารับการผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจเป็นการด่วนเลยค่ะ
อืม ค่ะ
โดยอาเป็ดนะคะเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตอนนี้เพิ่งไปตรวจหลังทำบอลลูนเมื่อวันก่อนเองค่ะไม่มีอะไรน่าต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้หายดีเกือบ
อืม
100% แล้วล่ะค่ะ
ตอนนั้นโควิดก็เลยไม่ได้ไปตรวจปกติตรวจสุขภาพทุกปีพอโควิดไม่ได้ไปตรวจปั๊บคราวนี้ไปหาพระอาจารย์มาทำพระอาจารย์ทักตูมมาปั๊บก็ตูมเลยแล้วก็ไปเลยเอาฉีดสีทีซีสแกนเจอเลยเส้นหน้า70 กว่าเปอร์เซ็นต์ตีบมาเพียงงาน2 วันก็ทำในที่นั่นเลยวันศุกร์ทำมาศุกร์เสร็จก็วันอาทิตย์ออกหัวใจด้านนี้กล้ามเนื้อแข็งแรงเส้น2เส้นนี้ก็แข็งแรงมากใช่ไหมก็เลยไม่น่ามีปัญหาก็ตรงนี้คิดว่ายังอีกยาวยังอยู่ได้อีกสบายขึ้นอ่ะหมอบอกว่าโอเคทุกอย่าง firm หมดแล้วพี่เป็ด firm หมดแล้วได้เลยตามสบายแต่ว่าให้ระวังนิดหนึ่งการเล่นกีฬาปะทะเท่านั้นเอง
ค่ะมาดูอีกตลกท่านหนึ่งนะคะนักแสดงตลกสาวเห็ดเผาะเชิญยิ้มคนนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตานะคะโอ้ยคอยมอบความสุขเสียงไพเราะกับคนอื่นอยู่มากมายค่ะแต่ในชีวิตจริงกลับขำไม่ออกค่ะโดยเธอเนี่ยเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเพิ่งรู้ตัวเองว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่า
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ฮะ
เมื่อประมาณ3เดือนที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ
อาการนะคะก็คืออารมณ์แปรปรวนอย่างมากนะคะล่าสุดหนักสุดเลยถึงขั้นลงไม้ลงมือนะคะทำร้ายสามีค่ะ
ค่ะ อุ๊ย
เอาท่อเหล็กเนี่ยค่ะมาตีจนซี่โครงหักนะคะแล้วก็ทำตัวเองเสียใจคิดสั้นเกือบฆ่าตัวตายมาแล้วล่ะค่ะ
อืม
โอ้โหแล้วก็พังของแล้วตอนนั้นเริ่มแบบคือเขาก็บอกอะไรพูดแค่นี้เองพอแค่นี้เองมันเหมือนเป็นคำพูดรุนแรงซึ่งมันไม่แรงอ่ะแล้วก็ตู้เสื้อผ้ามันมีราวแขวนผ้าไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนเพราะกระชากเขาไอ้มันเป็นแป๊บสำหรับแขวนผ้าอะไรอ่ะเอากระชากออกมาแล้วมา กดเขากดหน้าอกเขาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเขาก็บอกเอางั้นเอาได้ยินว่าเอาให้ตายไปเลยอะไรสักอย่าง แล้วทีนี้เราก็หวดเขาใหญ่เลยตีใหญ่แล้วพอมารู้ตัวขอโทษเขา ไปผูกคอ ในห้องลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็พังประตูกันไปเห็นเขาก็ ขอร้องอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตกใจมันวิบเดียวที่เราคิดเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปพบแพทย์แล้วก็ติดต่อไว้แล้ว
กำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ
สำคัญมากค่ะเป็นกำลังใจให้เนาะพี่เห็ดเผาะเนาะแล้วก็รีบปรึกษาคุณหมอนะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทียังไงอาการมันก็จะดีขึ้นนะคะเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ